รายงานตัวกลับเป็นผีน้อยอยากไปกับกรมแรงงานอีกจะไปได้หรือเปล่าครับประมาณ 10 ปีแล้วหมายถึงว่ากลับมาที่ประเทศไทยได้ประมาณ 10 ปีแล้วแบบนี้ไหมคะมาดามจะตอบแบบนี้นะคะว่าคนที่รายงานตัวกลับและจะสอบไปกับกรมแรงงานด้วยระบบ EPS เนี่ยถามว่าได้ไหมนะคะคำตอบคือได้ค่ะแต่นะคะมันอยู่ที่ว่าน้องจะยอมรับในเงื่อนไขได้ไหมซึ่งโดยปกตินะคะการสอบระบบ EPS เนี่ยเขาจะประกาศอยู่แล้วนะว่าบุคคลที่มีความเสี่ยงคือบุคคลที่เคยมีประวัติทำผิดกฎหมายเพราะว่าคุณอาจจะวีซ่าออกนะคะแล้วก็วีซ่าไม่ออกดังนั้นเนี่ยอันนี้คือมันคือความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดว่าน้องยอมรับความเสี่ยงได้นะมาดามจะบอกว่านะคะคนที่รายงานตัวกลับแล้วสอบไปกับระบบ EPS วีซ่า E9 ออกเนี่ยก็มีนะคะและคนที่ถูกปฏิเสธวีซ่าอันนี้ก็มีเช่นกันค่ะโอกาสของน้องอ่ะมี 50-50 นะคะดังนั้นใครพร้อมเสี่ยงนะคะมาดามก็แนะนำว่าลองไปสอบดูค่ะถ้าคุณสมบัติได้นะคะอายุยังไม่เกินลองดูค่ะเพราะคนไปได้ก็ถือว่ามีนะคะส่วนคนที่ไปไม่ได้อันนี้มีจริงไหมก็ต้องตอบว่ามีเช่นกันเนาะดังนั้นใครยอมรับความเสี่ยงได้ไปสอบดูเลยค่ะส่วนใครที่โอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อยรายงานตัวกลับนะคะและก็สอบไปกับระบบ EPS โดยวีซ่าแรงงาน E9 ใครผ่านนะคะใครไม่ผ่านมาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปของมาดามได้เลยนะแน่นอนนะคะไม่ใช่ทุกคนนะมาดามก็มีสถิติของคนที่ไม่ผ่านก็มีเช่นกันนะคะซึ่งก็ถือว่าเยอะส่วนคนที่สอบผ่านก็ถือว่าเยอะค่ะมันอยู่ที่ดวงด้วยเนาะอยู่ที่ปีด้วยนะคะว่ารัฐบาล แต่ละปีเนี่ย เขาให้โอกาสมากน้อยขนาดไหนนะคะในเรื่องแห่งการรับคนที่เคยมีประวัติทำผิดกฎหมายเนาะดังนั้นเอาเป็นว่า 50-50 ค่ะยอมรับความเสี่ยงได้ก็สอบไปได้เลยนะส่วนใครสอบ โอเวอร์วีซ่ารายงานตัวกลับนะคะไปได้จริงใครถูกปฏิเสธใครไปไม่ได้จริงอันเนี้ยมาเขียนใต้คอมเมนต์ของมาดามได้เลยนะเพื่อเป็นนะคะสถิติเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆของเราที่กำลังตัดสินใจอยู่นะแต่สำหรับคนที่ใช้สิทธิ์รายงานตัวกลับที่มาดามแนะนำมากที่สุดนะคะควรจะเป็นคนที่มีสามีนะคะหรือคู่สมรสเป็นคนเกาหลีเพราะน้องกลุ่มนี้นะคะโอกาสกลับไปได้สูงมากนะคะในสถิติงานวีซ่าถ้าไปด้วยวีซ่าคู่สมรสเนี่ยเขาให้โอกาสสำหรับบุคคลผู้ผิดกฎหมายเนาะเพราะมันคล้ายกับเป็นมนุษยธรรมเนาะที่จะให้โอกาสนะเพราะเขามีคู่ครองอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะถ้าแต่งงานกับคนเกาหลีเนี่ยโอกาสกลับไปได้สูงมากนะคะเกินกว่า 70-80% เลยแต่ถ้าไปด้วยระบบนะคะ EPS นะไม่ว่าจะเป็น E7 E9 เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเสี่ยง 50-50 ลองดูนะคะลองตัดสินใจดูเอาค่ะส่วนใครนะคะอยากรายงานตัวกลับอยากจดทะเบียนสมรสกับแฟนคนเกาหลีแต่น้องต้องมีแฟนมาเองนะมาดามนะคะรับทำจดรับทำยื่นวีซ่าแต่งงานรับรายงานตัวกลับใครสนใจก็ทักมาที่คอนแทคของมาดามได้เลยค่ะ